สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปปลาวด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับพบกันก็จะเป็นหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่เก้านะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางของวันพุธนะครับวันนี้เนาะ สำหรับแนวทางล่าสุดนะครับพี่ๆเนาะหลังหลังจากที่เดินไม่ดี นะครับเดินไม่ดีไม่เข้าเลยนะครับก็กระเตื้องขึ้นมานิดหนึ่งก็คือ มาตัวรูดนะครับพี่เนาะแต่ตัวเจาะเนี่ยคือพลาดแต้มเดียวนะครับผมเน้นสองหนึ่งเนาะเข้ามาเข้ามาสองศูนย์นะครับพี่ๆผลที่ออกเลขหกตัวนะครับเจ็ด สอง สอง ศูนย์ หก หกเนาะ ลาวพัฒนาช่วงนี้ก็คือไม่เบิ้ลก็หามนะครับไม่เบิ้ลก็หามเนาะ เจ็ดสองนะครับเลขล่างชุดหกตัวสองศูนย์เลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวศูนย์ หก หกนะครับพี่ๆเนาะของเราเนี่ยหกก็มีเนาะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ให้เบิ้ลนะครับพี่ๆเน้นสองหนึ่งเนาะมาสองศูนย์ใครเอาสองไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สองศูนย์นะครับพี่ๆหรือว่าถ้าเกิดวิ่งรูดทางฝั่งพี่น้องสปปลาวเนาะเข้าไปที่เจ็ดสองด้วยนะครับ ก็มาแค่สายรูดนะครับในงวดล่าสุดเนาะสำหรับลาวพัฒนานะครับ ส่วนแนวทางวัน วันที่เก้านะครับพุธที่เก้านะครับท่านใดชื่นชอบนะครับพี่ๆแนวทางแล้วค่อยตามเนาะแนวทางแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับก็มีหลุดมีเข้านะครับพี่ๆ ในวันนี้นะครับผมให้ไปที่เลขหนึ่ง เลขห้า เลขศูนย์ เลขสอง เลขเก้านะครับแล้วก็เลขหก นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ห้า หกนะครับ ในตัวเจาะวันนี้ผมให้ไปที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเก้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหกนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเก้าเนาะห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะให้ไปที่ หนึ่งสอง ห้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองกับห้าศูนย์เนาะตัวเน้นตัวเจาะ เด่นตารางในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่งแล้วก็เลขห้านะครับ หนึ่งแล้วก็ห้าเนาะ สามตัวนะครับสามตัวให้ไปที่ห้า หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็หนึ่ง ห้า ศูนย์ นะครับห้า หนึ่ง สองกับหนึ่ง ห้า ศูนย์ สายวิ่งรูดนะครับพี่ สายวิ่งลูดผมให้ไปที่เลขหนึ่ง นะครับพี่ๆเนาะให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับงวดนี้ ท่านใดชื่นชอบก็ขอให้แนวทางมาเด้งๆเนาะวันนี้เนาะ ให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ นี่เลย สายวิ่งสายลูดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจจากพี่ๆหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น พี่น้องทางสสปปลาวนะครับหรือว่าทางบ้านเราเนาะพี่ๆในช่องทาง YouTube แล้วก็พี่ๆสมาชิกใน พี่ๆสมาชิกในกลุ่มเนาะที่เป็นกำลังใจให้แอดมาตลอดเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ